สวัสดีค่ะพี่น้องอีหลามาถึงแล้วค่ะ
คุณพี่ล้วง 30 วินาทีไม่หล่นไม่ตกคุณพี่รับ gift เปียกปูนใบเตยนะคะเดินเข้ามาชิมได้เลยค่ะชิมได้ทุกที่เลยนะคะวันนี้มาแจกให้ชิมฟรีตลอดทั้งงานเลยแล้วก็ตลอดทั้งคืนด้วยนะคะสำหรับเมนูขนมหวานนะคะเป็นขนมไทยโบราณนะคะซึ่งต้องบอกว่าหาทานได้ยากนะปกติอาจจะเคยทานเป็นขนมปูนเปียกปูนเป็นก้อนๆแข็งๆวันนี้ค่ะกะทิอร่อยดีของเราทำเป็นเปียกปูนใบเตยสดเลยนะคะแล้วก็ราดน้ำด้วยกะทิอร่อยดีซึ่งกะทิอร่อยดีของเราค่ะอย่างที่บอกคุณภาพในอันดับหนึ่งนะคะขาวข้นหอมมันแล้วก็การันตีมากกว่า
เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่อีหลามาแล้วนี่ค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมาแล้วค่ะ โอ้มาหอด
70 ประเทศทั่วโลกนะคะการันตีด้วยเชฟจุมพลมิชลินสตาร์ระดับ
ค่ะ
2 ดาวนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้ก็สามารถเดินตรงเข้ามาชิมได้แล้วก็นี่คือผู้โชคดีของเราค่ะที่ได้รับ gift card มูลค่า100 บาทโอ้โหนะคะดวงดีมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าดวงดีจริงๆคุณพี่เก่งมากใช้เวลาไม่ถึง10 วินาทีล้วงทองออกมาได้นี่เป็นมิตรไหมคะเนี่ยเป็นมิตรไหม <laughs> เป็นมิตรไหมคะเนี่ยมิตรไมตรีนะคะต้องบอกว่าโชคดีดวงดีมากๆเลยแล้วก็ยังเหลือ gift card อีก2 รางวัลนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มาเล่นเกมล้วงทองกับเราได้นะคะก็จะได้รับ gift card 100 บาทใครที่อยากจะได้นะคะวันนี้เดินเข้ามาเล่นเกมกับกะทิอร่อยดีได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ทำการแสดงนะคะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมค่ะกับบูธกะทิอร่อยดีหรือจะเป็นบูธกิจกรรมของ M150 นะคะวันนี้เขาก็มีกิจกรรมมาให้คุณลูกค้าเล่นด้วยนะคะซื้อ M100 แล้วก็ไปโยนห่วงได้เลยนะคะโยนห่วงครบ5ห่วงได้รับเสื้อเป็น limited edition เลยนะคะเนาะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ไปเล่นเกมกับ M100 ได้หรืออยากจะมาร่วมบูธกิจกรรมอร่อยดีวันนี้เรียนเชิญได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรามีเมนูเปียกปูนใบเตยนะคะให้ชิมฟรีเลยนะคะลองชิมดูได้ ขนมของเราอร่อยมากนะคะต้องบอกเลยว่าเราเขาเรียกว่าไป ตลอน on tour นะคะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหลากหลายที่หลากหลายจังหวัดแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นคิวของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีโอ้โห ไม่เคยเจอกันมาก่อนวันนี้คุณลูกค้าให้การตอบรับดีมากมาชิมได้เลยค่ะอร่อยมากนะคะเป็นเปียกปูนใบเตยเปียกปูนสดค่ะเรียกได้ว่าสัมผัสแรกกินเข้าไปจะรู้สึก ละมุนนะคะนุ่มหอมมันกะทิอร่อยดีนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่เคยชิมสามารถเดินเข้ามาชิมได้นะคะวันนี้เราแจกให้ชิมฟรีนะคะแม่อยากเล่นเกมเหรอจ๊ะคุณพี่มาเล่นเกมได้นะเรามีเกมล้วงทองให้เล่นเดี๋ยวมีใครมาเล่นไหมรอบนี้หนูขอ5ท่านนะคะหนูขอ5ท่านต่อแถวเลยเรียงคิวไปจนถึงหน้าเวทีเลย <laughs> นะคะเรียงคิวนะคะจนไปถึงคุณพี่มาต่อแถวด้านในได้ค่ะมาร่วมกิจกรรมกัน
ลูกสาวเอิ้นแล้ว
หนูแป๊บนึงนะคะหนูจะอธิบายกิจกรรมแล้วก็กติกาให้ฟังนิดนึงเนาะทองนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถล้วงได้ภายในเวลา30
ยังไม่ได้ถ่ายกับพี่หมอนเลย
วินาทีไม่หล่นไม่ตกรับไปเลย gift card ทองในส่วนผู้หญิงให้ไปเลยครับ100 บาทพร้อมยังคะพร้อมแล้วเดี๋ยวหนูจับเวลาแป๊บนึง หนูให้เวลาทั้งหม นะคะ1 คูณแสน พูดเล่นจ้ะเดี๋ยวให้เวลาทั้งหมดนะคะ30 วินาทีคุณพี่ทำไม่หล่นไม่ตกรับไปเลย gift card มูลค่า100 บาทค่ะพร้อมยังจ๊ะพร้อมแล้วค่ะเริ่มค่ะจับเวลาแล้วนะคะพี่ล้วงเลยล้วงเลยนะคะล้วงออกมาให้ได้นะคะภายในเวลา30 วินาทีไม่หล่นไม่ตกผ่านไปแล้ว5 วิ6 วิค่ะล้วงออกมาเลยค่ะทำมือคีบออกมานะคะตรงๆเมื่อกี้นะคะมีใครได้ไปแล้วหล่นไปแล้วค่ะโอ้โห ท่านต่อไปได้เลยนะคะ
มาแล้วค่ะ
ลองจับมือค่ะพร้อมยังจ๊ะพร้อมแล้วอ่ะเริ่มค่ะจับเวลาแล้วค่ะคุณพี่30 วินาทีนะไม่หล่นไม่ตกไม่วางนะถ้าวางหล่นตกปรับฟาวนะคะปรับแพ้เลยให้ตกรอบแน่นะคะไม่มีรอบต่อไปให้แล้วนะคะอ่ะนิดเดียวพี่ตรงๆเอาตรงๆเอาตรงๆทำท้องตรงๆค่ะตรงๆไม่ตรงๆอีกอย่างหนึ่งเอานอนๆออกมานะคะใช่นอนๆไม่ใช่แบบนั้น อันนี้จะนอนๆออกมาคุณพี่นอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใช่ใช่ อันนั้นมันไม่ใช่นอนนะมันตั้งอย่างเงี้ยออกมาจ้ะอย่างเงี้ยเนี่ยหนูทำให้ดูแบบนี้ออกมาจ้ะ เอาทิ้งไปเอาทิ้งไปแก้วอ่ะ
เต็นท์มังกร
ไม่ไกลๆ อ๋อเลยไปแล้วค่ะโอ้โห
อุดร
เลยเวลาไปตั้ง40 วินาที
ฝากคุณพ่อแม่ FC ค่ะมาเมื่อไหร่กะเขากลุ่มปิดได้เด้อค่ะ
อ่ะ
ในราคา 199 บาทนะคะเรามี
ไปช็อตค่ะ
ศิลปินรับเชิญนั่นก็คือพี่โอเอแล้วก็
ใช่ค่ะแบบนี้เลย ใช่ อ่ะพร้อมยังคะ
มีแต่ผู้ดังๆได้พี่น้อง ยังไม่เรียนศิลาเด้อนะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อมานะคะมากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาใหม่ พร้อมยัง พร้อมยังคะคุณแม่หนึ่งสองสามอ่ะเริ่มค่ะจับเวลาแล้วนะคะ30 วินาทีไม่หล่นไม่ตกนะได้รับ gift card 100 บาทนั่นแหละโอ้โหคุณแม่ดูเหมือนจะได้เลยนะคะดูเหมือนจะได้แล้วโอ้โห
หมื่นไปอีก20,000ก็แจกอีก1,000
โชคดีมากเลยอ่ะคุณแม่ขอถ่ายรูปหน่อยคุณแม่ทำท่ารัวออกมาให้เห็น เข้าไปแล้วก็เอาออกมา
ไม่เอาใหม่เลยเพราะว่าเสียคำนวณอย่างนี้ครับ คือ 10,000
แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะออกมาเลย
ว้า
ดึงออกมาเลยค่ะคุณแม่ ไปช่วยเอาไป
แม่หน่อยได้แนวเล่นแล้ว
ลงมาเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มี
เอาออกมาเอาออก
ค่ะ
เอาออกมา
เอากำไรจากนั้น ตัวแจกเลยเพราะนั้น มาดูหมอลำ
โอเคค่ะ
สวยไหม
คุณแม่เป็นผู้โชคดีนะคะที่
ด้านนี้ค่ะ
เออ
เรียบร้อยค่ะ
<laughs>
บรรยากาศดีไรเป็นหนาเที่ยวอะไรลานกว้างขวางสะดวกสบายมากห้องน้ำห้องท่าที่จอดรถจอดลา เราจะเพิ่งเราบรรดาคนดัง เราก็โชว์ไม่สคริปต์ไม่น้องอยู่ขึ้นจัดเต็มแท้แน่นอนพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดเขากลุ่มตอนนี้ยังทันครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เอาไว้แล้ว
สวัสดีครับคุยเล่นร้องกี่เพลงครับ
ถ้าต้องฝากหนูก็คือ
อย่าไปหยอกกันเอง
ไม่กลัวเลยเหรอ
เยอะสิมา ถ้าสถานที่กว้างมันก็จะดู
ครับเป็นประถืองู นี่แหละฝากงูไว้
กลัวไหม ไม่
<laughs>
พ่อหมูยอง
หันกล้องให้แน่
มีอย่างเนี้ยแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยถือลูกโป่ง
ดูมันนิ่งมากดู
ไม่กลัวไม่กลัว
ที่พ่อพ่อที่รักเอ็ดพ่อพ่อ
ตอนนี้เราอยากเรารู้จักงูบ่ตอนนี้
ครับเดี๋ยวที่นอนพ่อ สัญญาอะไรกันไหม แอบช็อก
เลื่อนเบิด ฮะเอา อ๋อเคยเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ไก่ธรรมพลนั่นไหมที่เป็นงูไหมพี่ดาเคยเห็นว่าไก่ธรรมพลนี่เป็นงูไหม
ไม่เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันรายการ20 ปีแล้ว
เริ่ม
ไก่ธรรมพล
คลิปนี้เบิ่งจำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ